มันมืดนิดนึงนะ
เบอร์ 19
อ่ะพูดไหม
ถ่ายไปเลยถ่ายไปเลยถ่าย มาแจ้งก่อน
มืด นี่ ลูกค้ามารับเครื่องปาดปูนที่
อ่ะ
AVS นะคะ
17 หรือ 19ผมจำไม่ได้
17 18หรือ17
เดี๋ยวไหนใช่ไหม โอเค โอเค ง่ายนะ โอเค วางมาเลยเครื่อง วางเลย ไปเลย ไปแค่นี้ ไปได้ไหม
มันมืดนะ
ไปเลย ไปเรื่อยๆ แกผมไม่รู้ไปอยู่ไหนแล้วหาไม่เจอ นี่เลยเบอร์79อยู่ เดี๋ยวหาแจก่อน
เบอร์17นะในคลิปอ่ะ
เบอร์ 19เบอร์19
19เนาะ
แจไปไหนหมดวะ
เอาถามทีมงานหนึ่ง โอ้ใส่ใบ
นี่บอกพี่19อ่ะใช่ไหม โอเคเลย เจอละเบอร์19มาแจ
บอกลูกค้าด้วย
อยู่9 19ครับ ขาแน่นๆครับ โอ้แน่นแล้วพี่ โอเคแล้ว โอ้ไม่แน่น
ไอ้นี่ทำอะไร
หมุนตามไหมพี่ จับไปหน่อย หมุนตามจับหน่อย จับหัวน็อตนิดนึงมันหมุนตามอยู่
นี่ทำอะไรคะ
ประกอบใบครับ นะโอเค ประกอบใบให้ลูกค้าโอเคแน่นแล้ว
นี่ใบขนาด2 เมตร 4
อันนี้2 เมตร 4ใช่ แค่นี้นะพี่จบแล้วแค่นี้เดี๋ยวพี่ปรับเอาเดี๋ยวได้เดี๋ยวปรับเอา จบ
ว่าที่ต้องอยู่เนี่ย
ถูก แล้วก็แล้วแต่ว่าคนใช้งานก็ถนัดแบบไหนอยากให้เอียงมากเอียงน้อยปรับเอา ปรับแล้วก็ล็อกตรงนี้ล็อกอยู่ แต่ปัจจัยโอเคมันอยู่ไม่ถึงนะ เติมมาเต็มเลยนะพี่เติมเต็มไปเลย
ด้านมันมียาวยาว
อ๋อด้ามแค่นี้ครับใส่ไปนี้ปุ๊บมันพอดีระดับคนทำงานพอดี
และไอ้นี่ห้ามเหมือน
ไปเข้ากล้องกับพ่อไป
ต้องถอดหรือว่าเป็นอย่างนี้
ไม่ต้อง ล้าง
ไว้อย่างนี้ไว้เลย
ไม่ต้องแต่พี่ต้องล้างนะ พอน้ำปูนถ้าไม่ล้างมันจะออกยาก ล้างมันเปียกๆเลยแล้วเด็กก็บีบน้ำล้างความสะอาดเนี่ยล้างพวกใบพวกนี้
นี่ต้องซื้อไปลองไงลากบนปูนเลย
ลากมันปูนเลย นี่
สตาร์ทให้มัน
น้องวินน้องวิน ใส่แมสก่อนลูกไป
อันนี้กันเล็ก
ไปใส่แมสก่อนครับ
แกนมา เดี๋ยว ไม่ใช่อย่างนี้พี่เอานี่ออกก่อน เอานี้ เอานี้ออกก่อน
เข้าออฟฟิศก่อนครับไป
อันนี้ออกก่อนอันนี้ดึงออกได้ แล้วก็เสียบเข้าไปแล้วก็ล็อก มันแค่นี้ มันแค่นี้ นี่อยู่เนี่ย
อันนี้มันเล็งอะไร
ไอ้นั่นไอ้นี่สปริงของ stand นะพี่มันมี stand อยู่ stand แต่ไม่ได้ใช้หรอก stand เอาลงมาเวลาไม่ใช้งานเนี่ย stand ค้ำนี่พี่เนี่ย
เข้าออฟฟิศก่อนลูก เดี๋ยวค่อยออกมา
เข้าตรงนี้
ครับ
เสียบไปในรูนะพี่เห็นไหม
เราทำได้
ไม่ใช่ ไม่ใช่เข้าในรูมีรูอยู่เห็นปะ นี่เห็นไหม เนี่ยในรูขันคำนี้ได้ แต่จริงมันไม่ได้ใช้หรอก ปกติพี่วางนี่ก็ได้เนี่ย พอไม่ใช้งานเนี่ยวางนี่มันก็อยู่แล้ว มันไม่ล้มหรอก แต่ถ้าใส่ใจงั้นอ่ะทำไว้ ไอ้นี่อยู่เนี่ยไอ้นี่ดับเครื่องนะ กดหนึ่งครั้งดับเครื่องนี่เร่งเครื่อง ได้สั่นถ้าสั่นมากก็เร่งมาก สั่นน้อยก็ไม่ต้องเร่ง แต่คือถ้าไม่เร่งเลยมันจะไม่สั่นเลยพอเร่งมากมันจะจับใบจะสั่นเยอะยิ่งเร่งเยอะยิ่งสั่นเยอะ ไอ้ชุดนี้เป็นลูกตุ้มมาดิ เนี่ยเป็นลูกตุ้มตุ้มสั่น สั่นแรงมากตอนเร่งประมาณ 4-5 พันรอบ โคตรแรงอ่ะมันดีดพวกหินพวกอะไรดีดลงไปล่างหมดเลย ไอ้พวกของไม่ใหญ่ๆมันดีดลงไปล่างหมดเพราะมันสั่นแรงอ่ะ แต่มือพี่ไม่สั่นนะ มันมีลูกยางเห็นปะ1 2 3 4มือคนทำงานไม่สั่นสั่นเฉพาะใบอย่างเดียวนะ เนี่ยมีลูกยางสี่ลูกเห็นไหม ไอ้นี่จะสั่นแต่ว่ามือคนไม่สั่น สมมติพี่สตาร์ทเครื่องเสร็จบนพื้นอย่างเงี้ยถ้าเร่งเครื่องนะมันวิ่งไปเองเลย เพราะมันสั่นใบมันสั่น อ่ะ โอเคเรียบร้อย ได้นะไม่ได้ไงพี่โทรมาถาม เดี๋ยวก็ไม่มีอะไรหรอก
อืม
กางเกงนี่มันเติมน้ำมัน
ติดเลยพี่เติมติดเลยเติมเต็มแล้วก็โชคหน่อยนะ มันมีโชคเห็นปะ เดี๋ยวโชคไหนวะ เดี๋ยวนะนี่โชค พี่โชคก่อนโชคติด สตาร์ทเครื่องครั้งแรก
อันนี้คือก่อนไป
โชคคือแบบปิดไม่ให้อากาศเข้าเพื่อสตาร์ทเครื่องง่ายๆไง เหมือนรถเหมือนมอเตอร์ไซค์อะพี่เหมือนกันเลย แต่ครั้งแรกใหม่ๆจะต้องดึงสักสองสามรอบถึงจะติดน้ำมันเติมเต็มอะไรเต็มแล้วติดพอติดแล้วก็ยาวแล้ว เครื่องใหม่อย่างนี้พี่
อืม
ยกขึ้นรถไปเลยเดี๋ยวยกไปทั้งชุดอย่างนี้พี่ เดี๋ยวลังไปตามไป ไปชุดประมาณนั้น
วินวินออกมาลูก
เกะกะก็ไปก็ประมาณ
อืม อ้าวพูดอะไรไหมแต่มืดนะ
โอเคลูกค้ามารับ
เออ
ปาดปูนไปดูรถไปดูรถไปถ่ายรถ
ใช่ ย้อนแสงนิดนึง
นี่มันแจก
นี่